รสชาติจะเป็นจั่งใดนะ เอาซิมลูกชิ้นก่อน มาแล้วเด้อพี่น้องครับ บาดนี้สิมาลองซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ รสเด็ดอีหลีตัวละแม่ค้า สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมอยู่บ้านแสงเด้อครับพี่น้องครับ บ้านแสง ตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาซิมเบิ่งก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆ นะครับ อยู่ในหมู่บ้านของบ้านแสงเด้อครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวพู้นละแม่ค้าเพิ่น เอาสวัสดีครับแม่ค้า สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาร้านขายก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าอยู่บ้านแสงนะครับ พี่น้องครับ อยู่จากบ้านแสงทางออกบ้านเมืองแคนเนาะ
ค่ะ
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขายทุกวันบ่
ค่ะ
ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยบ่
ค่ะ
ขายจักโมงฮอดจักโมงครับ
ขายแต่เช้าอยู่ค่ะ ฮอดค่ำเลยค่ะ
ฮอดค่ำเลย
นักเรียนเลยค่ะ
อ๋อ ประมาณ 5 โมงแลง
ค่ะ
เมนูก็มีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูบ่ครับ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวหมู
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
เอาส้มตำก็มีบ่โอ้
ค่ะ
มีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีทั้งส้มตำเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมสิลองมาซิมเบิ่ง เอา ผมเอาเส้นเล็กน้ำเด้อแม่ค้าเด้อ
จ้า แซ่บจ้า
โอ้ นี่ครับพี่น้อง ธรรมดา 30 พิเศษ 40 บ่
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง เมนูเพิ่น เดี๋ยวผมสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่เพิ่นมีลูกค้ามานั่งกินอยู่แล้วนี่ นี่ลูกค้าขาประจำ เอามาถามมันก็ได้ เป็นจั่งใด แซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่จ้า
แซ่บอยู่บ่
จ้า
คันการันตี มีลูกค้ามานั่งกินบอกว่าแซ่บ แสดงว่าแซ่บจริงเนาะ
จ้า เด็กน้อยนักเรียนก็ตึมเลยยามแลง
บ่ ยามมื้อแลงก็ตึมเลยบ่
แม่น
อันนี้เจ้า
3-4 โมงแม่นเลยค่ะ
เจ้ากินก๋วยเตี๋ยวไก่หรือก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะ
บ่ นึกว่ามันก๋วยเตี๋ยวไก่ คล้ายๆ กับ เห็นคล้ายๆ กับตีนไก่
อ๋อ
สรุปแล้วร้านเพิ่นนี่ก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะ นั่นแหละครับพี่น้องครับ
เส้นเล็ก เส้นเย็นตาโฟก็มีตัว
เอานั่นแหละครับพี่น้อง เป็นการการันตีจากคนที่มานั่งกินเลยนะครับ ลูกค้าประจำเพิ่นมานั่งกินเลย เดี๋ยวผมก็สินั่งซิมคือกัน สั่งแม่ค้าเรียบร้อย เดี๋ยวรอซิมกันครับ
โอ้ย ตัวเรามาสั่งน้ำใสอยู่เนาะ
อ้าว ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับพี่น้องครับ เส้นเล็กน้ำใสครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านแสงเด้อพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านแสง ตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ เอาละ เดี๋ยวผมสิปรุงเครื่องแล้วก็มาลองซิมกันเบิ่งนะครับ หลังจากที่ปรุงเครื่องแล้วเด้อพี่น้อง บาดนี้ก็สิมาลองซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใด รสชาติสิเป็นจั่งใดนะ เอาซิมลูกชิ้นก่อน อ่ะ หมู เดี๋ยวลองน้ำซุปเพิ่น โอ้ รสชาติดีครับพี่น้องครับ
ไม่ได้ยินที่ตัวเองอ่ะ 22 เองนี่
ลูกชิ้นอร่อยแล้วก็น้ำซุปก็อร่อยครับพี่น้อง
ไม่ให้ไปกู้หอม
โอ้ รสชาติดีครับ
บ่
จ้ะ นี่ตำสูงแล้วบ่
ตำสูงพวกนี้
บ่ ปูปลาร้าบ่
สรุปว่ารสชาติอร่อยนะครับพี่น้อง แล้วก็แซ่บนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาบ้านแสงเด้อ ทางออกบ้านเมืองแคนครับ บ้านแสง ตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ รสชาติ ลาคุณผู้ชมไปก่อน บ่ลา เดี๋ยวสิมีอีก เพราะว่าสั่งส้มตำมา เดี๋ยวค่อยรอชิมส้มตำนะครับพี่น้อง รอชิมส้มตำเด้อพี่น้อง เอามาแล้วครับพี่น้องครับ ส้มตำ โอ้ คือได้จานใหญ่เป็นตาแซ่บแท้แม่ค้า เบิ่งหน้าตาส้มตำเพิ่นเป็นตาแซ่บนะครับแม่ค้าครับ โอ้ นี่ละ เป็นส้มตำแบบบ้านๆ ของเฮาแท้ๆ เลยพี่น้อง
กะปู กะปูบ้านเฮา
โอ้ กะปู กะปู ท่งนาบ้านแสงเฮาเลย โอ้โห พี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ วัตถุดิบก็จากบ้านเราเลยเพิ่นว่า อ้าว มาลองซิมกันครับพี่น้องบัดนี้ อ่ะ เอาละครับพี่น้องครับ แม่ค้าเพิ่นตำส้มตำมาแล้วเด้อพี่น้องครับ บาดนี้สิมาลองซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ รสเด็ดอีหลีตัวละแม่ค้า โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง อันรสนี่แหละที่ผมกินพอดีเลย พี่น้องแซ่บครับ ส้มตำรสเด็ดแฮง ปูนี่ก็สุกแล้วบ่ครับแม่ค้า
ค่ะ สุกแล้วค่ะ
โอ้ นี่ปูสุกแล้วพี่น้อง โอ้ บ่แม่นแซ่บแต่ก๋วยเตี๋ยวเด้อครับพี่น้องครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำบ้านแสง ตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเฮานี่แซ่บทุกอย่าง ส้มตำก็แซ่บครับ รสเด็ดแฮงพี่น้อง เมื่อกี้นี่ผมกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วชามหนึ่ง มาต่อด้วยส้มตำนะครับ รสเด็ดมากครับ นี่เบิ่งปูเพิ่นเด้อพี่น้องปูสุกแล้ว
นี่ร้อยสุดท้ายของ
โอ้นี่ร้านส้มตำแบบบ้านๆแต่ว่ารสชาตินี่ได้เลยพี่น้อง ผมแนะนำเลยนะครับ ใครอยากส้มตำแซ่บๆแบบนี้มาบ้านแสงเด้อพี่น้อง อยู่ ทางออกไปโรงเรียนนะครับทางออกไปโรงเรียนบ้านแสงเมืองแคนเด้อทางไปบ้านเมืองแคนนะครับพี่น้อง ร้านเพิ่นก็สิอยู่ขวามือนะครับ ซื้อร้านจังไดก็แม่ค่ะ
เด็กดีค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเด็กดี
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวเด็กดีนะครับสิมีป้ายอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเด็กดีนะครับเพิ่นขายส้มตำนำส้มตำเพิ่นนี่ยังแซ่บเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยว
สุดยอดจริง
ฮะ
พี่ออมสินสั่ง
ค่ะค่ะแป๊บนึงเด้อเดี๋ยว
ๆสุดยอดมาก
ไปปิด ถูกตามเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ผมมีใจติดต่อครูให้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้รสชาติ
เพราะว่าที่แล้วว่าที่โทร
รสชาติที่ใช่ครับพี่น้องครับ
ออมสิน
แบบนี้เลยครับรสชาติจะออกประมาณว่าเปรี้ยวนิดหนึ่ง เปรี้ยวนิดหนึ่งแล้วก็ออกปลาแรมปลาแรม ไม่หวานนะครับคือมันจะออกปลาแรมปลาแรมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากครับอร่อยเด็ดเลยเนี่ยผมใส่กินกับปูเลยปูสุกแล้ว โอ้สรุปว่ารสเด็ดแห้งพี่น้องครับ
มาสมยำไปอันเจบีร้านนอกแม่
ผมจะตั้งใจกินแบบอร่อยอร่อยนะครับพี่น้องครับก็สิลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ